จตุรเทพ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมบอนสีสวยๆนะครับ มาชมว่ามีต้นอะไรบ้าง มีราคาอะไรประมาณไหนบ้างนะครับ ที่สวนพี่ปางบอนสีนะครับ วันนี้มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ บอนสีก็จะมีความสดใสสวยงามมากๆครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีต้นบอนสีสวยๆไปปลูกประดับบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ พี่ปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสามหกเก้าห้าสองห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เบอร์ add ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์ add ไลน์ศูนย์เก้าสามห้าสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับสามารถ add ไลน์ไปได้นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะครับ มีให้นะครับ อ่ามีบางท่านถามว่าติดต่อยังไงนะครับ ผมก็ได้แจ้งไว้ในคลิปแล้วนะครับ ว่าให้สแกน คิว อาร์ Code หรือ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับ อ่าวันนี้ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
ค่าส่ง
เหมาเหมาถ้าถ้ามีแต่ต้นเล็กนะแต่ถ้ามีต้นใหญ่สองต้นรวมกับต้นเล็กก็เหมาเหมาร้อยหนึ่งแต่ถ้ามีต้นใหญ่เยอะกว่านั้นมันจะ
ครับ ครับ
ราคาตามจริงค่ะ
ครับก็มีราคาค่าส่งค่อนข้าง อ่าต่ำแล้วก็สูงตามน้ำหนักนะครับ ตามน้ำหนักคิดตามจริงนะครับ
ใช่
มาชมกันเลยครับ มาชมต้นละห้าสิบบาทก่อนนะครับ วันนี้ ต้นละห้าสิบบาทก่อนเลย
เรียนนี้บางทองค่ะ เป็นไม้เป็นไม้กระดูกแต่กระดูกเขาจะชัดมาก
สวยมากครับ
ค่ะวังทองอันนี้ใบกลมๆนี่เรียกซับค่ะ
ตัวนี้ชื่อเรียกทรัพย์นะครับ ชื่อดีมากๆเลย ตัวนี้ก็ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนั้นก็เรียกซับ
ตัวนี้เรียกทรัพย์นะครับ
อันนี้เจ้าสัวค่ะ
เจ้าสัวนะครับ ชื่อดีมากๆเลย
ค่ะ อันนี้เอ่อ ดวงอัมพรค่ะ
ครับดวงอัมพร
ดวงอัมพร อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ
สวยมากครับ
<coughs> ต้นใหญ่
เป็นไม้เก่านะครับสวยมากๆเลย
ค่ะ สีบุรีรัมย์ อันนี้รู้สึกจะมีสองต้น
คุ้มมากนะครับห้าสิบบาทนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะ add ไลน์นะครับ มาดูเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
อันนี้ก็เจ้าสัว อันนี้ก็เจ้าเจ้าสัว อันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะครับเป็นตับวันศุกร์นะครับ
ค่ะ อันนี้เมืองเมืองเชียงใหม่ค่ะ เมืองเชียงใหม่ถ้าโตมาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนเล็กๆมันจะสียังไม่ออกเท่าไหร่
ตัวนี้ต้นโตนะครับ
ค่ะ
สวยมากๆเลยตัวนี้แล้วครับ
อันนี้เอ่อเจ้าชายเกาะแก้วพิสดาร
เจ้า ครับเจ้าชายเกาะแก้วพิสดารสวยมากๆนะครับ
จ้ะ อันนั้นบางใหญ่
บางใหญ่ อันนี้ก็บางใหญ่นะครับ
ใช่ อันนั้นสุดรัก
ตัวนี้สุดรักนะครับ
ใช่ห้าสิบเหมือนกันแต่กระถางหก
สุดรักนะครับกระถางหกนิ้ว
ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้
อันนั้นหงเหินค่ะ อันนี้เอ่อ
อันนี้
อะไรนะ
ตัวนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับ
เมืองเมืองนครชุมเออ
ตัวนี้เอ่อ
อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะ
มนสวรรค์ครับ
อันนี้บอนกาบเทพคีรีค่ะ
มีสองต้นนะครับ
มีสองต้น อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง ไอ้ดำๆใหญ่ๆนั้นอันตะวันชิงภพค่ะ อันนี้ ราหูอมจันทร์
ครับ
ค่ะเขายังไม่กัดสียัง
ตอนนี้ก็ตะวันชิงผมนะครับ
ใช่ใช่ตะวันชิงภพอันนี้อันนี้นะเมืองนนท์
น้ำเมืองโดนด่างสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ อันนี้ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮา
อันนี้ง้าวกวนอูค่ะมีมีสองต้นนะคะในกระถาง อันนี้ก็ง้าวกวนอูมีสองต้นเหมือนกัน อันนี้เจ้าหญิงค่ะ อันนี้ก็เจ้าหญิง
สวยมากครับสวยหวานมากๆเลี้ยงนอกตู้คือสวยมากนะครับเพราะว่าใบเขาแข็ง
ค่ะ ใช่ใช่ใบเขาแข็งก้านแข็ง อันนี้พันดาวค่ะ อันนี้ อะไรนะที่แผงมาจาก
ที่แผงมาจากต้น ลืมชื่อ <laughs> ผมตอนแรกผมก็นึกนึกเหมือนจะนึกออกใช่ครับเหมือนจะนึกออกอยู่นะ
มันอยู่ในคอนี่ <laughs> เออแผงมาจากดารานพรัตน์อ่ะ
ใช่ครับ
เออ ถ้า ถ้าเขาป้ายอ่ะเขาจะเป็นดารานพรัตน์อันนี้เขาไม่ป้าย เออแต่สวยนะโตมาสวยมากเป็นไม้ก้านแข็งใบแข็ง
เดี๋ยวยังไงก็ทักมาถามชื่อเลยนะครับตอนนี้คือลืมจริงๆเดี๋ยวต้องเขียนชื่อติดไว้นะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ตัวนี้เป็น
อันนั้นเออ
ครับ
เออ
เพชร
เพชรมณฑล
เพชรมณฑลนะครับเพชรมณฑล
เออเพชรมณฑล เพชรมณฑลอันอันอันนั้นก็เพชรมณฑลถ้ากัดสีแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เออ
กัดสีแล้วสวยมากๆนะครับตอนโตครับ
อันนี้ชินบัญชรค่ะ ห้าสิบบาทชินบัญชรชินบัญชรอันนี้เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านฟอร์มนี้ด่างทุกใบนะครับ
ใช่ ด่างด่างทุกใบด่างด่างสวยด้วยเขาไม่ด่างมากเกินไป แต่เขาด่างสวย
ด่างแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับ
อืม อันนี้อสงไขยค่ะ อสงไขย อันนี้อสงไขยอสงไขยอันนี้ หลวงราชเสน่หาค่ะหลวงราช หลวงราช
หลงราชมีจำนวนนะครับ
ค่ะมีมีมีจำนวน แล้วก็
ด้านในครับ
อันนั้นหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะโตมาสวยมาก ค่ะโตมา ไอ้ตรงหยดเลือดอ่ะจะ แดงแป๊ดเลย
แล้วข้อตรงนี้ล่ะครับ
อันนั้นเขียวๆนั่นคือเอ่อ
เงิน
รัศมีเงินแต่ต้นนั้นเขา
เงินรัศมีเงิน
เขาเป็นรัศมีเขียวจริงๆเขียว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 ไปหมด
ครับ ไม่ไม่ป้ายนะครับ แล้วก็มาที่ชายชนครับ
ชายชน
ชายชนสวยมากๆเลย
ค่ะ ห้าสิบบาทอันนี้พญามน ต้นนี้พญามนโตมาแดงแป๊ดเลยนะ อันนี้ก็ชายชน อันนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ
ครับ
ต่อไปแก้วมังกรค่ะ
ครับ
ข้างในเขียวๆชมพูนู่นคือนาลีบูรพาค่ะ
ครับแล้วก็ตัวนี้ครับสีชมพูหวานๆ
อันนี้เป็นลูกไม้
ลูกไม้แต่สวยมากๆเลยนะครับ
เออ ลูกไม้สวยมากตัวจริงสวยมากเขียวชมพู
ครับ
ต้นนู้นคือหงเหินค่ะ
หงเหินนะครับ
กัดสีแล้วสวยมาก
แล้วก็มาที่ตัวนี้สวยมากๆสะดุดตานะครับตัวนี้
อันนี้ อันนี้สีเมืองราช
สีเมืองล่านะครับจะเด่นที่จะเด่นที่แบบก้านกระดูกนะครับ
จ้ะ กระดูกเขา เออกระดูกเขา เออ อันนี้
ศิลาเพชรไหมครับ
ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชร
เริ่มเริ่มเริ่มกัดสีแล้วถ้าเขากัดสีต้นใหญ่จะเป็นงูนค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือศิลาโอ้ยไม่
ศิลา
ไม่ใช่ เดี๋ยวดูชื่อแป๊บ มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรนะครับ
มณีล้อมเพชร
อันนี้โวคาโน่หรอครับ
อันอันนี้โวโวคาโน่ใช่สองสองต้น
ราคาดีมาก
นี่สองต้น
โวคาโน่ราคาดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ด่างนะครับไม่ใช่ว่าไม่ด่างตัวนี้
ใช่ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้ เอ่อ บอนกาบ
จะ จตุรเทพ
จจตุรเทพค่ะ
ครับ สวยมากนะครับ
จตุรเทพค่ะ
โอ้ห้าสิบบาทก็มีแล้วนะครับตอนนี้ราคาดีมาก
ค่ะ เออ แล้วแล้วก็ เออ อันนี้ธาตุบางแก้ว
หาดบางแก้วก็มาแล้วนะครับ
ธาตุธาตุบางแก้ว อันนี้เทพสายลุงค่ะ
ครับสวยมากๆ
เป็นบอลกราบนะสวยมาก อันนี้ก็ นั่นแหละเออนี่ไงชื่อ เอ่อ
ดารานพรัตน์อ๋อ
โอ้ไม่ไม่มาเขียนดาราไม่ได้มันแข็ง
เทพวาลีอะไรนะ
เออเออเออทิพวาลีเขียนก่อนถ้างั้นลืม
ทิวาลี <laughs> ตอนนี้ทิวาลีนะครับแล้วก็นี่นะครับที่ก่อนหน้านี้ชื่อทิวาลี
ใช่ ทิพทิพวาลี
ครับแพงมาจากดารานพรัตน์ก็คือเขาไม่ป้ายนะครับ
เออ
แล้วก็มาต่อที่อะไรกันนะ
รวยล้นฟ้า
ชื่อดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ รวยล้นฟ้าค่ะ
ตัวนี้สวยน่าเก็บมาก
อันนี้กลมๆแดงๆนี่เมืองใหม่ค่ะ
เมืองใหม่สวยมากครับ
อันอันนี้ก็เมืองใหม่ อันนี้ปราสาททองค่ะ ปราสาททองปราสาททองก็มีจำนวนนะคะ อันนี้พรสวงค่ะเป็นบอลกาบเหมือนกัน เป็นเป็นเป็นบอลกาบสวยมากกาบเขา สวย อันนี้ก็พรสวงค่ะ พรสวง อันนี้ องค์หญิงทอฝันค่ะ องค์หญิงทอฝันอัน เออ อันนี้รัศมีเงิน
สวยมากๆเลยนะครับรัศมีเงิน
อ่า อันนี้ก็รัศมีเงินใช่
ห้าสิบบาทก็จะมีประมาณนี้นะครับมาต่อที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทดารานพรัตน์ก็หนึ่งร้อยแล้วครับ
ใช่
อืมราคาดีมาก
ใช่ วันนี้เอามา
โอ้โห
ขาย
จัดโปร
อ่าจัดโปรตรุษจีน
อุ้ยราคาดีมากครับ
ปกติปกติขายอยู่ร้อยแปดสิบนะเนี่ย แต่วันนี้เอามาขายโปรตรุษจีนร้อยเดียวดารานพรัตน์
แล้วคือป้ายสวยด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่
ดารานพรัตน์
อันอันนี้ตุ๊กแกค่ะ ตุ๊กแก อันนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ
เมืองเกาะเกตลายดีมากครับ
เมืองเกาะเกร็ด ต้นละร้อย อันนี้ราศีพฤษภค่ะ ต้นสุดท้ายละ
กาบสวยมากแล้วนะครับกาบสวยๆเลย
ต้นนี้ผ่าได้ผ่าได้สามต้นนี่นี่ขายต้นสุดท้ายละ
ตัวนี้ทำจำนวนยากนะครับตัวนี้
ทำจำนวนยากมาก
ครับ
ผ่าเป็นสี่สิบห้าสิบชิ้นได้ได้สามชิ้น อันนี้จตุรเทพ
หนึ่งร้อยบาทนะครับอสงไขยหนึ่ง
ใช่ค่ะ อสงไขย อันนี้องค์หญิงทอฝัน อันนี้น้ำเมืองนนท์
น้ำเมืองนนท์ด่างสวยมากนะครับ
อ่าอันนี้ อันนี้ก็น้ำเมืองนนท์ ต้นนี้จะด่างฮาบฮาบ
ตัวนี้ด่างฮาร์ปนะครับดูเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้อาจจะดูไม่ชัดนะครับ
อันนี้เอ่อ สองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขง
แล้วก็เมืองเชียงใหม่เชียงใหม่เมืองใหม่
เมือง เมืองใหม่ เมืองใหม่ปกติขายอยู่ร้อยห้าสิบวันนี้โปรตรุษจีนขายร้อยเดียวค่ะ
ตรุษจีนนะครับต้อนรับตรุษจีนแดงๆไปเลยนะครับ
เออ
แล้วก็มีพันดาวไหมครับ
พันดาวอันนี้ก็ต้อนรับตรุษจีนเหมือนกันร้อยเดียวกระถางแปดนิ้ว
โอ้ปกติขายร้อยห้าสิบ
อ่า ใช่
นะครับ
ร้อยเดียว อันนี้เป็นบอนกาบเทพคีรีค่ะที่มีต้นเล็กตะกี้นั่นแหละเทพคีรีแต่นี่เป็นต้นใหญ่เขาอันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ มีสองต้นนะคะมีสองต้นในในกระถาง
ร้อย ร้อยห้าสิบมาต่อที่พรหมพิมานไหมครับตัวนี้
พรหมพิมานต้นใหญ่ค่ะ กระถางแปดนิ้ว สองร้อยห้าสิบค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับ
กระถางแปดนิ้ว
อีกต้นหนึ่งนะครับ
มี ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนกันค่ะราคาเดียวเดียวกัน
ตัวนี้ก็สวยมาก
ใช่ อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ
สวยล้นฟ้า ครับ
<coughs> ต้นเล็กก็มีนะคะต้นละห้าสิบต้นนี้สองร้อยยี่สิบค่ะ
ครับสองร้อยยี่สิบบาทกระถางแปดนิ้วนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็มาต่อที่
เอ่อ
ใบสีชมพู
อันนี้นะวันศุกร์ วัน
ตะวันศุกร์นะครับสวยมากๆใบกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ผมลืม
อันนี้มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชร
ด่างสวยมากต้นนี้ ค่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะมีหน่อสองหน่อนะคะ หน่อก็สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ มณีล้อมเพชรเขาเขาจะเป็นก้านแข็งใบใบใบแข็งเหมือนกันค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ
ต่อที่อันนี้เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวกระถางแปดนิ้วนะคะสองร้อยห้าห้าสิบค่ะ
เลือกได้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ซับปูนผล
ซับปูนผลด่างสวยมากๆนะครับด่างทุกใบนะครับ
จ้ะ ร้อยแปดสิบค่ะ
แล้วก็มาต่อที่ราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยค่ะสองแถวนี้ค่ะ
ราคาดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ชื่อ
มักมัคควานลังสรรค์
มัคควาลังสรรค์นะครับ
ธาตุบางแก้ว
ครับ
อันนี้ชื่อหายเลยจำชื่อไม่ได้เลย
แต่ว่าสวยมากนะครับเม็ด
แต่แต่สวยและและเขามีชื่อ
เม็ดเขาสวยมากๆเลยนะครับเลือกได้เลยนะครับ
ใช่ อันนี้ พญามนค่ะ
ครับพญามนครับ
พญามนร้อยเดียวเหมือนกันอันนี้ตะวันชิงครบค่ะ อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ มีสองต้นนะคะแต่ขายร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทคุ้มมากๆสามสี่ต้นนะครับมีหน่อด้วยสองหน่อ
มีมีหน่อด้วยเออ มีหน่อสองหน่อ อันนี้ เทพสายลุงค่ะร้อยเดียวเป็นบอนกาบค่ะ อันนี้ เอ่อ นางจิมิทาเทวี
เหมือนแถมเอ่อตัวนี้เป็น
แถมเกาะเกร็ด
เมืองก่อเกตไปด้วยนะครับ
<laughs> เออมัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
คุ้มมากครับ
อันนี้เมืองใหม่ อันนี้ทศกัณฐ์หน้าชมพู
หน้าหวานๆแบบนี้เลยนะครับ
หน้าหวานค่ะ
แล้วก็มาต่อที่ด้านในครับ
ใช่อันนั้นสีเทพารักษ์ค่ะต้นใหญ่ค่ะ กระถางแปดนิ้วค่ะร้อยเก้าสิบ อันนี้สีบุรีรัมย์เอ้ยไม่ไม่ใช่ สองฝั่งโขง
ครับ
<coughs> ต้นใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆกระถางแปดนิ้ว สามคืบ สามคืบ สองร้อยยี่สิบค่ะ
ครับสองร้อยยี่สิบบาทราคาดีมากครับ
ต้นนี้สองร้อยยี่สิบ
แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ
อันนี้ชินบัญชรค่ะ
อู้ทำไมหน้าสวยยังเลยครับต้นนี้
ชินบัญชร
ปกติไม่ไม่หน้าแบบออกชมพูเยอะขนาดนี้นะครับ
เอออันนี้หน้าชมพูสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทกระถางขาวๆแบบนี้นะครับไซส์ใหญ่มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ กระถางแปดนิ้ว อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ หน้าโบราณค่ะ สีบุรีรัมย์หน้าโบราณมีหน่อแล้วนะคะอันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้มัคควานรังสรรค์ค่ะกระถางแปดนิ้วมีสองต้นใหญ่ๆในกระถางปกติจะขายสองร้อยแต่วันนี้จัดโปรค่ะร้อยห้าร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคุ้มมากๆเลย
ค่ะ อันนี้เมืองเชียงเมืองเชียงใหม่ ค่ะ อันนี้เอามาโชว์ขายลูกค่ะ สวยมากโชว์ขายลูก
ครับ
รอดอกและรอรอผ่าหัว <laughs> ยังยังไม่มีจำนวนแต่แต่มีลูกอยู่สองต้น
อุ้ยแต่ใบแข็งมากนะครับ
ใบใบแข็งก้านแข็ง อันนี้ เพชรมณฑลค่ะ กระถางแปดนิ้วค่ะร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้พรม อันนี้ ชาติบางแก้วค่ะ แปดนิ้วค่ะ <coughs> ร้อยห้าสิบ ชายชนค่ะ
ใส่โชนนะครับ
กระถางแปดนิ้วเหมือนกันค่ะร้อยห้าสิบค่ะ ศิลาเพชรค่ะ กระถางแปดนิ้วค่ะอันนี้ร้อยแปดสิบค่ะ
คุ้มมากนะครับคือสวยมากๆเลย
ค่ะ อันนี้ใบโดนแดด โดนแดดแล้วกรอบไปเลยใบหนึ่ง
ถ้าใครต้องการต้นเล็กๆก็ยังมีนะครับ
ต้นเล็กมีค่ะกำลังสวย
ครับต้นเล็กต้นละห้าสิบบาทนะครับก็สามารถ เอฟ ได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้หรือใครสนใจไม้ตัวไหนนะครับ
ใช่
ยังไม่มีเข้าสวนก็สามารถติดต่อหาสวนพี่ปางบอนสีได้เลยนะครับเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ